ไปลุกมาเนาะ
เดี๋ยว
ลุกลุกลุกก่อน เอา นั่งลง
ฮะ
นั่งลง
ไป คือแดด
แดดมาห้องเลยลูก
อยากให้ กาดมันมานี่ ไอ้ตรงนั้นคือ
เออนั่งหั่นละยามเที่ยงนี่แหละ
เอาอันนี้ไป
ไปก็ฮ้อนเลย
พ่อไปเลือกเอง
เออเสือ
พ่อมึงเลย
บ่สิจับให้ดอก นอนลงดีๆ
เสียมื้อใดครับพี่
ครับ
เสียมื้อใดครับ
เสีย ก่อนนี่ครับ
โอ้ย อย่าบอกแล้วว่าอยู่นี่ ฮะ เสียงคือชัดแท้ โอ้ย อยู่นี่ เสียงชัดกว่านี้อยู่นี่แล้ว
ว่ามันลงเพิ่นก็ไปนี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเพิ่นหา
เจอเรียบร้อยแล้วนะครับผม แหวน 1 บาท หาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนแรกอยู่นู่น สัญญาณก็ดังนะครับ ตรงนี้มันไม่น่าจะมี ไปหาตรงกอบัวนะครับ มันก็ไม่มี จะสัญญาณแบบจางๆ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นะครับ
เห็นแล้ว
ตรงนี้นะไม่น่าจะมีนะครับ แต่ว่าพอดีแขวนเครื่องไปโดน โอเคครับผม จบภารกิจ
ขอบตานี่ เห็นอยู่ขอบสระ
ครับตัวนี้เรียบร้อย นะครับ
แม่นแม่นแม่นหมองเอาใบบัวขึ้นหมอง ทางลงเห็นไหม นี่
หาอ้อมประเทศอยู่
ข้าอยู่นี่
<laughs> เสียงชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจนนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ ภารกิจแหวน1 บาทนะครับ เรียบร้อยครับผม
เอาเดี๋ยวสิ